โดนแล้วออกหมายเรียกสี่อินฟลูเอนเซอร์ดังรับทราบข้อหาชักชวนเล่นพนัน วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่าพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอท พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการสอท ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนบชสอทหาข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ตามแพลตฟอร์มต่างๆ เกี่ยวกับความผิดในเรื่องของการพนันออนไลน์ เบื้องต้นพบมีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ได้ประกาศโฆษณาชักชวนบุคคลทั่วไปให้เข้าเล่นการพนันออนไลน์ ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก ในลักษณะการประกาศจูงใจเพื่อให้มีผู้เข้าไปเล่น จัดโปรโมชั่นให้เครดิตต่างๆ ทางพนักงานสอบสวนบชสอทได้ออกหมายเรียกอินฟลูเอนเซอร์มาแจ้งข้อกล่าวหาประกอบไปด้วยนายนิพนธ์ หรือปอนจิตกล้าศิลปินเจ้าของเพลงดัง Time Machine ซึ่งมียอดวิวใน YouTube กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านวิว หลังโพสต์ Facebook เปิดสาธารณะชวนแอดไลน์พนัน แอท เอส บี โอ ทีม และ แอท สบพรีเมียร์ นางสาวจิรนันท์หรือปูทองเกลี้ยงแฟนปอนนิพนธ์อินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตาม Facebook กว่า สี่แสน คน และยังมียอดวิวติดตามการ cover เพลงหลายล้านวิว หลังโพสต์ Facebook เปิดสาธารณะชวนแอดไลน์พนัน แอดชัวเก้าเก้าเก้าและ แอท ที เค เก้าเก้าเก้า นอกจากนี้ยังมีนางสาวปภาวีชัยมงคลหรือออยรอยจูบหลังโพสต์ Facebook เปิดสาธารณะชวนแอดไลน์พนัน แอท ที เค เก้าเก้าเก้า และ แอท บี แซด แปดแปดแปด รวมทั้งนายกฤษดาชนะขันธ์ ผู้จัดการของนางสาวลดาภารัชตะอมรโชติหรือเชอรี่สามโคกซึ่งได้ดูแล Facebook เชอรี่สามโคก Official โพสต์ Facebook เปิดสาธารณะชวนแอดไลน์พนัน แอทสบพรีเมียร์ อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนบชสอทได้ออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาหมู่ สิบสอง พรบการพนัน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้ใดช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนัน ระวางโทษจำคุก สอง ปีหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ที่บชสอทในเวลา สิบนาฬิกา